มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าสาวเปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ ไม่ได้คิดจะทิ้งครอบครัวมาอยู่กับแฟน แต่ขอโอกาสรับฟังเหตุผลด้วย เนื่องจากวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook ที่ใช้ชื่อว่านิวยอร์ก นันนภัสสา ได้แชร์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่ญาติเจ้าบ่าว แห่ขันหมากมาที่บ้านเจ้าสาว แต่เจ้าบ่าวไม่ยอมจ่ายเงินสินสอด มีเงินสินสอดมาแค่ หนึ่งหมื่น บาท จนเกิดมีปากเสียง เรื่องสินสอด แล้วก็ทะเลาะวิวาทตะลุมบอนกันค่ะ มาวันนี้นะคะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ แปด พฤษภาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านเจ้าบ่าว บ้านสะอาด ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย พบนายตูมตาม เจ้าบ่าว อยู่ภายในบ้านนะคะ โดยมีพ่อแม่พี่น้องนั่งคุยกันอยู่ และพบเจ้าสาวอยู่ภายในบ้านด้วยค่ะ นายตูมตามนะคะ บอกว่าตนเองตั้งใจจะยกขันหมากไปสู่ขอฝ่ายหญิงจริงๆ ส่วนสาเหตุที่ตนเองเดินทางมาหาเจ้าสาวล่าช้า เพราะว่าตนเองแล้วก็ครอบครัวกำลังหาเงินสินสอดอยู่ ซึ่งยังเตรียมไว้ไม่ครบตามจำนวน มีแค่ หนึ่งหมื่น บาท รอทางญาติที่ญี่ปุ่นโอนเงินที่เหลือมา แต่ว่าในพิธีต้องผ่านประตูเงินประตูทอง ตนเองไม่มีเงินจึงขอยืมเงินเพื่อนใส่ซอง ผ่านประตูเงินประตูทองไป หนึ่งร้อย บาท จากนั้นเมื่อเข้าสู่พิธีตนเองถูกทวงถามสินสอดทั้งหมด แต่น้องที่อยู่ญี่ปุ่นยังไม่โอนมาให้ต้องรอ กลับถูกญาติฝ่ายเจ้าสาวโห่ไล่ให้ออกไป และมีคนหนึ่งพูดว่าพอ งั้นไม่ต้องแต่ง ทำให้ตนเองโกรธมาก ที่ถูกพูดจาแบบนี้ใส่ ตนเองจึงท้าให้ใครที่มีปัญหาออกมาเคลียร์กันนอกงาน จนตนเองถูกรุมกระทืบ จนได้รับบาดเจ็บ ส่วนนางแดงเจ้าสาวเปิดเผยว่าเปิดใจทั้งน้ำตานะคะ ตนเองไม่ได้คิดจะหลอกแม่ และทิ้งแม่มาอยู่กับเจ้าบ่าวเลย อันที่จริงหลังจากผ่านวันงานมาหนึ่งวันตนเองบอกกับแม่ว่าจะไปทำงานในเมือง แต่ด้วยฝ่ายชายหนุ่มนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าบ่าว เป็นห่วงนางแดงจึงได้ตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้ ซึ่งตนเองยอมรับว่าเข้าใจแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว เข้าใจว่าเงินทางฝ่ายเจ้าบ่าวมีไม่พอ ตนเองก็เข้าใจในส่วนนี้ ในช่วงแรกวันงานที่เจ้าบ่าวมาสายตนเองก็รู้สึกโกรธบ้างเล็กน้อย แต่พอมาพูดคุยกันฟังเหตุผลตนเองก็เข้าใจดีทุกอย่าง ทั้งนี้ตนเองอยากจะขอโทษพ่อและแม่ แล้วก็ญาติญาติทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงนี้ตนเองต้องขออยู่กับตัวเองก่อน เพื่อที่จะพักฟื้นความรู้สึกก่อน เพราะว่าจิตใจย่ำแย่เช่นกัน หากว่าตนเองพร้อมจะกลับไปพูดคุยแล้วก็ขอโทษพ่อกับแม่ และและอยากให้แม่ให้โอกาสตนเองแล้วก็แฟนตนเองด้วย เรื่องเงินตนเองขอสัญญาว่าจะหาไปให้อย่างแน่นอน และจะไม่ปล่อยให้แม่ต้องเป็นหนี้ เจ้าสาวเปิดใจทั้งน้ำตานะคะ ไม่ได้คิดจะทิ้งครอบครัวมาอยู่กับแฟน แต่ขอโอกาสรับฟังเหตุผลด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ